Hi สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ เกี่ยวกับแนวทางป้องกันการติดเชื้อนะคะ ที่มดปิดไว้คือติดเชื้อดื้อยานะคะ แนวทางของมดนะคะ ก็จะใช้ HTO อันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เข้าบทเรียนเลย โอ้ย เห็นขนตาฉันไหม วันนี้ฉ่ำมากเลยอะ เพิ่มเบอร์จ้ะที่รักนะฉ่ำฉ่ำถ้าฉ่ำขนาดนี้ฟังให้จบนะ ห้ามปิดก่อนนะ ต้องฟังให้จบนะ <laughs> อ่ะ HTO HTO HEC 3O นะคะ H แรกนะคะก็มาจาก hand hygiene นะคะ hand hygiene นะคะ อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกแนวทางต้องมีนะคะ ก็ไม่บอกอะไรแล้วเนาะข้ามเลยนะ Five moment นะคะ แล้วก็ล้างมือ7ขั้นตอน ส่วนไป E education นะคะ อันนี้ถ้าเรารู้คนไข้ขึ้นเชื้อดื้อยา ก็ต้องให้แนะนำความรู้กับใครบ้าง staff patient and family เราจะต้องแนะนำความรู้นะคะ เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องมีความรู้เรื่องเชื้อดื้อยานะบอกถึงผู้ป่วยและญาติให้เขารับทราบด้วยนะคะ ว่าเขาขึ้นเชื้อดื้อยา และต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ เพราะคนไข้นะคะ เวลามันติดเชื้อดื้อยาเนี่ย อัตราตาย 40-60%นะ เออนอนโรงพยาบาลนานขึ้นนะ ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะ antibiotic นี่โอ้โห ใช้กันแบบเกลื่อนเลยนะ ค่าเงินนี่แบบสูงมาก นั้นถ้าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริหารจะกลัวมากเลยพวกเชื้อดื้อยา ไม่อยากให้มีในโรงพยาบาลเพราะค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะ ต่อไป C C ทั้งหมดมี 3 ตัวนะ C แรกคือ contact precaution contact precaution นี่เริ่มตั้งแต่แบ่งโซนเลย แยกโซนเลย พอเชื้อดื้อยามาปุ๊บโอ้ต้องอกตกใจแล้วนะ ต้องทำเหมือนแบบโหเรื่องใหญ่อะเพราะจริงๆมันเรื่องใหญ่จริงๆ ถ้าไปโรงพยาบาลในกรุงเทพหรือโรงพยาบาลที่เขามีความเข้มงวดเนี่ย เขาจะซีเรียส strict มากเลยนะคะ ถ้าขึ้นเชื้อดื้อยานะเขาจะมีการแบ่งโซนห้องแยก ห้องแยกเลยนะคะสำหรับแยกโรคแต่ถ้าโรงพยาบาลไหนหรือว่าหน่วยงานไหนนะคะ ตึกไหนที่โครงสร้างมันไม่เหมาะ ที่จะเอื้อต่อการมีห้องแยก ก็ใช้ในการแบ่งโซนเอานะคะล็อกนี้ยกล็อกเลยนะคะยกล็อกเลยนะว่าล็อกเนี้ยเป็นล็อกดื้อยา หรือถ้าล็อกมันไม่พอคนไข้มันเยอะจัดนะคะ ก็เอาคนไข้ที่ดื้อยาอยู่ริมสุดเลยนะคะ แล้วก็เว้นช่วงระยะห่างจากเตียงต่อมาให้ด้วยนะคะ ประมาณเมตรครึ่งนะฮะเมตรครึ่งนะเออถ้าทำได้ก็เมตรครึ่ง บางที่บอกโหพี่คนไข้หนูเยอะเหลือเกินเมตรครึ่งไม่ไหวอะพี่เมตรหนึ่งได้ไหมต่อรองกันบางที่เขาก็มีความจำเป็นเขาก็จะมีการใช้ม่านแก้วกั้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ อย่าลืมแยกอุปกรณ์ผู้ป่วย ปรอทวัดไข้ cuff BP นะคะ สิ่งต่างๆกระมงกระมังอาบน้ำเนี่ยนะคะ ต้องแยกเลยนะคะอันนี้นะอย่าลืมนะคะ แยกของด้วย เพราะบางครั้งแบ่งโซนเสร็จไม่ได้แยกของใช้รวมกันมันก็ไปกันทั้งตึก วัดความดันอันเดียวทั้งตึกนะคะ มันก็ไปได้อีก และอีกอันนึงก็คือ PPE การใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเองถุงมือ1คู่ไม่ได้เดินทั้ง หน่วยงานนะจ๊ะไม่ได้เดินตึกนะจ๊ะเวลาวัดไข้วัดปรอทนะคะในฐานะที่เราเป็นพยาบาลวิชาชีพเนอะเราก็อย่าลืมนิเทศน้องๆนะคะชุดขาวนะคะว่าให้ล้างมือเตียงต่อเตียงเลยไม่ถ้าสมมติว่ามันไม่มีการเลอะสิ่งคัดหลั่งเนี่ยจะไม่ใส่ถุงมือก็ได้นะคะแต่ถ้ามีการเลอะสิ่งคัดหลั่งก็ใส่ถุงมือแล้วก็ถอดใช้ทิ้งเตียงต่อเตียงนะคะแต่อย่าลืมกดน้ำยาล้างมือนะคะทุกครั้งนะคะก่อนสัมผัสและหลังสัมผัสเตียงต่อเตียงเลยเนาะแอลกอฮอล์รับที่ปลายเตียงนะจ๊ะยังไงก็นิเทศน้องด้วยเนาะเรามีความรู้แล้วนะคะ เสื้อกาวแขนยาวก็สำคัญเวลาเราจะอาบน้ำคนไข้นะคะ เช็ดอึเช็ดถ่ายคนไข้จำเป็นที่ต้องใส่เสื้อกาวป้องกันด้วยและกาวตัวนี้ไม่ใช่กาวหนึ่งตัวเดินทั้งตึกเหมือนกันนะคะให้ใช้เตียงต่อเตียงนะคะเก็บทิ้งได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวเปลืองนะของเรามีให้นะจ๊ะเพื่อป้องกันไม่เอาเชื้อไปปนเปื้อนกันนะจ๊ะที่รักจ๋านะอย่าลืมนะใส่เสื้อกาวสักนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อกาวให้หน่อยนะจ๊ะเสียเวลาสักประมาณ2นาทีบางครั้งก็1นาทีนะคะให้เปลี่ยนเสื้อกาวหน่อยเนาะอ่ะต่อไป เมื่อกี้มัน E และ C แรกใช่ไหม C ที่2คือ C cleaning cleaning เนี้ยแหละค่ะสำคัญเลย ไม่ด้อยจากตัว hand hygiene เลยนะคะอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆชุดเหลือง นะเขาเป็นแรงสำคัญมากเลยนะคะในการช่วย cleaning นะคะทุกเช้าเลยนะคะพี่ๆเขาจะเช็ดความสะอาดเตียงและสิ่งแวดล้อมเนาะเราพยาบาลเราก็ ดูเป็นหูเป็นตานิดนึงเนาะก็เพิ่มความรู้ให้น้องๆพยาบาลเผื่อจบใหม่นะน้ำยาที่พี่ๆเขาใช้กันในการเช็ดนะคะเนี่ยพี่ชุดเหลืองเขาเป๊ะอยู่แล้ว 0.5 โซเดียมไฮโปคลอไรด์นะคะในการที่จะเช็ดสิ่งแวดล้อมที่ดื้อยาเนาะแล้วก็มีแผ่นวิฟให้ด้วยตอนนี้เพื่อสะดวกมากขึ้นนะคะเพราะว่าผ้าเนี่ยเวลาเช็ดนะคะไม่ใช่ผืน2ผืนใช้ทั้งตึกเนาะจะต้องใช้เตียงใครเตียงมันนะคะยิ่งเตียงไหนวอร์ดไหนที่มีคนไข้เยอะเนี่ยผ้ามันไม่พอนะคะก็เลยเบิกเป็นแผ่นวิปมาให้ใช้ใช้เสร็จแล้วทิ้งเลยนะคะก็จะสะดวกมากขึ้นอย่าลืมนะคะอย่าลืมทำสะอาดสิ่งแวดล้อมกันถ้าสมมติว่าไม่รีบรับผู้ป่วยก็คลีนชุดใหญ่นะคะแล้วก็ผึ่งเบาะผึ่งหมอนนะคะตากแดดแล้วก็นำมาใช้ใหม่อันนี้ก็จะยิ่งดีเยี่ยมสุดยอดเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยชุดเหลืองเราเนี่ยก็ทำได้ดีระดับหนึ่งละนะคะแต่ถ้าแบบคนไข้มันเยอะนะเข้าใจอยู่นะคะคนไข้มันเยอะเข้าใจเวลาเราทำ5 สอทุกเดือนอะมา ถ้าจะช่วยพี่เขาก็คือสิ่งแวดล้อมที่ตามพวกข้างฝาข้างเฝอเนี่ยช่วยจัดเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าพี่ชุดเหลืองส่วนใหญ่เขาจะเน้นหัวเตียงเตียงแล้วก็ overbed แล้วก็ข้างเตียงให้เราทุกวันอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็อย่าลืมนะสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ cleaning เป็นสิ่งสำคัญเนาะ อ่ะแล้วก็ C อะไรนะคะ C cleaning และ C communication C communication คือการสื่อสาร สื่อสารอันนี้ไม่ใช่เราเก็บไว้ในใจเป็นผู้เดียว ฉันรู้แล้วฉันก็ไม่บอกใครไม่ได้นะจ๊ะที่รักจ๋า สูก็อย่าลืมส่งสื่อสารนะคะ ส่งเวรกันทุกวันนะคะ ติดป้ายที่ปลายเตียง มือแดงห้ามญาติเลยนะคะ สหสาขารวมถึงตัวเราจะได้ตั้งสตินิดนึงก่อนเข้าไปโอ้โหตายแล้วไม่มือแดง ฉันจะเข้าไปทันทีทันใดบ่ได้เด้อ ฉันจะต้องตั้งเฝ้าระวังก่อนเด้อว่ามีการติดเชื้อหรือเปล่าเด้อนะคะ อย่าลืมแขวนป้ายนะคะ อย่าลืมส่งเวร และถ้าสมมติเอาผู้ป่วยออกไปนอกตึกไปทำหัตถการใดๆก็แล้วแต่กริ้งกรางบอกเขาสักนิดนึงปลายทาง พี่จ๋าเคสนี้ขึ้นเชื้อดื้อยานี่นี่นี่นะจ๊ะหนูจะส่งคนไข้ไปแล้วนะจ๊ะนะอย่าลืมบอกเขาชุดคุณน้องเวรเปสุดหล่อมา ก็อย่าลืมบอกน้องเวรเปนิดนึงใส่ถุงมือนะครับอย่าลืมเข้าล้างมือนะครับแนะนำน้องนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> เชื่อแหละว่าทำได้ เชื่อแหละ เออ เชื่อจริงๆ ต่อไปอันสุดท้ายเลยคือ O อะไรนะ optimize antibiotic use นะคะ อันนี้คือการให้ยานะเพิ่มมาจากตัวแนวทางเนี่ยเริ่ม เพราะว่าการให้ยาที่เหมาะสมอ่ะมันก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อดื้อยาได้นะคะ นั้นในฐานะที่เราเป็น nurse หน้าที่ของเราคือเรา notify แหละคุณหมอนะคะ คุณหมอสั่ง antibiotic นะคะ เราก็ให้ยาให้เร็วที่สุดตามแนวทางก็คือไม่เกิน 1 ชั่วโมง นับจากที่คุณหมอเขียนออเดอร์เนาะก็ตามหลักการให้ยาเลยนะจ๊ะ พี่ชุดเหลืองก็เดินให้ยานะคะ เราก็สตาร์ทยาเข้าไป ก็ตามแนวทางการให้ยา อันนี้ก็เป็นบทบาทของเราแล้วก็อย่าลืมประเมินการแพ้ยานะ อันนี้ก็เป็นหลักง่ายๆของ H T O นะคะ HEC3O แนวทางป้องกันเชื้อดื้อยา อย่าลืมนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า